สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นป.3 ทุกทุกคนเลยนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะ คุณครูให้เด็กๆ ตอบเขียนเป็นเรื่องนะจากภาพนี้ คุณครูให้ดูภาพนี้แล้วเด็กๆ เขียนเป็นเรื่องมาส่งคุณครูนะ เอาใหม่นะ ใครยังลอกของคุณครูในคลิปมาส่งยังไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวเด็กๆ จะทำข้อสอบไม่ได้นะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณครูมดมีการสอบเรื่องการเขียนนะคะ บอกกิจกรรม และเวลาของนักเรียนเอง นักเรียนเขียนของนักเรียนเองนะคะ ในแต่ละวันนะ ย้อนกลับไปดูคำศัพท์ได้ในคลิปที่ 6 มาดูตัวอย่างของคุณครูมดก่อนนะคะ ตัวอย่างของคุณครูมด ครูมดบอกว่า I get up at 4 o'clock นี่คือประโยคที่ 1 ตื่นนอนตอนตี 4เสร็จแล้วคุณครูก็บอกว่า I study at 11 o'clock ฉันเรียนหนังสือตอน 11 โมง ประโยคที่ 2 ประโยคที่ 3 ของคุณครู I have lunch at 12 o'clock ฉันทานอาหารกลางวันตอนเที่ยง ประโยคที่ 4 I go home at 5 o'clock ฉันกลับบ้านตอน 5 โมงเย็น นี่คือประโยคที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ต่อไปประโยคที่ 5 I have dinner at 8 o'clock ฉันทานอาหารค่ำตอน 2 ทุ่ม และประโยคสุดท้าย I go to bed at 10 o'clock เพราะฉะนั้นของคุณครูมีทั้งหมด 6 กิจกรรม 6 ประโยคด้วยกัน เด็กๆดูนะคะ บางบรรทัดประโยคมันยังไม่จบ คุณครูมาต่อด้านล่าง แต่คุณครูไม่ได้แยกคำ อย่างเช่น 11 คำเดียวกันก็อยู่บรรทัดเดียวกัน four คำเดียวกันก็อยู่บรรทัดเดียวกันนะคะ เราจะแยกได้เฉพาะเป็นคำๆ เช่น go บรรทัดหนึ่ง to บรรทัดหนึ่งได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิด go เป็นคำเดียวกันนักเรียนจะแยก G อยู่ข้างบน O อยู่ข้างล่างแบบนี้ไม่ได้ โอเคนะ เอาล่ะ เตรียมสมุดขึ้นมาสอบนะคะ ก่อนเริ่มสอบเด็กๆเขียนวันที่นะคะ ตามห้องของตัวเองก่อนนะ3/1เรียนวันอังคาร ส่วน3/2เรียนวันศุกร์นะ กดหยุดไว้ก่อนและเขียนตามให้เสร็จก่อน เมื่อกี้ในตัวอย่างคุณครูมดเขียน 6 กิจกรรมของคุณครู แต่คุณครูให้นักเรียนเขียนบอกกิจกรรมที่นักเรียนทำในแต่ละช่วงเวลา แค่คนละอย่างน้อยนะ 3 กิจกรรม ใครจะเขียนมากกว่า 3 กิจกรรมก็ได้ทำลงในสมุดเท่านั้นเอง สัปดาห์นี้นะ เรามีการสอบบอกกิจกรรม พร้อมกับเวลาเลย คราวที่แล้วเราสอบเรื่องเวลาไปแล้ว คราวนี้คุณครูจะสอบกิจกรรมพร้อมกับเวลา คุณครูจะมีภาพนะ คุณครูจะแชร์ภาพเหมือนเดิม คล้ายๆกับการสอบเวลา แต่ถ้าเกิดสัญญาณใครขัดข้องหรือสัญญาณขาด คุณครูก็จะบอกเป็นประโยคภาษาไทย เด็กๆตอบคุณครูเป็นภาษาอังกฤษ เช่นคุณครูบอกว่า ฉันตื่นนอนตอน 6 โมงเช้า เด็กๆก็ต้องบอกคุณครูให้ได้ว่า I get up at 6 o'clock แบบนี้นะ และคุณครูก็จะลงตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูจะใช้สอบไว้ให้ใน YouTube นะคะ กิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเวลามาให้นักเรียนนะ ให้นักเรียนได้ดูนี่มีเวลาแล้วก็มีรูปขึ้นมาให้ แบบนี้นักเรียนไปเปิดซ้อมได้เลย คุณครูจะลงคลิปไว้ให้ ชื่อคลิปเดี๋ยวคุณครูจะแชร์ไว้อีกทีหนึ่งก็คือสอบบอกกิจกรรมพร้อมเวลานั่นเองนะ คุณครูจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ เพราะฉะนั้นเด็กๆไปฝึกซ้อมมาครูจะไม่สอบนอกเหนือจากนี้หรอก เวลาเราก็เรียนไปแล้ว ถ้านักเรียนบอกเลข1ถึง12 ได้ เด็กๆตอบได้แน่นอน และเด็กๆก็ไปจำคำศัพท์ เกี่ยวกับกิจกรรม คุณครูไม่ออกนอกเหนือจากที่นักเรียนเรียน นักเรียนจะเรียนแค่ 6 คำเท่านั้นในหน้า 8 ในหนังสือนะ แต่ที่คุณครูแถมให้เพิ่มเติมให้คุณครูจะไม่ถามอันนั้น คุณครูจะถามเฉพาะที่นักเรียนมีในหนังสือก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นไปทบทวนมาไม่ว่าจะเป็น get up have breakfast go to school go home have dinner หรือว่า go to bed นั่นเองมีทั้งหมด 6 คำ เด็กๆไปทบทวนมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันช่วงปลายสัปดาห์เหมือนเดิมเข้าสอบกันเยอะๆนะคะ คะแนนเป็นของหนูนะลูกนะ ถ้าหนูไม่มาสอบครูไม่รู้จะเอาคะแนนที่ไหนให้นะ เข้าสอบพร้อมเพื่อนไม่ได้คุณครูไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ เด็กๆสามารถติดต่อมาขอสอบกับคุณครูย้อนหลังได้เลยนะ คุณครูไม่ว่าเลยขอแค่ติดต่อคุณครูเพื่อที่จะมาสอบก็พอแล้วเนาะยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในวิชาภาษาอังกฤษของครูมดเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันสอบครั้งต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ